สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Gingerhair ARPG ครับ วันนี้มาอยู่กับการอธิบายคอนเทนต์ endgame นะครับหนึ่งประเภทนะครับ เราจะทำคลิปย่อยๆนะครับคอนเทนต์ละประเภทละกันนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าคอนเทนต์นี้มันเป็นอะไร ฟาร์มเพื่ออะไรนะครับ เหมาะกับใครบ้างนะครับคอนเทนต์ที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ จะเป็นคอนเทนต์มือสีม่วงนะครับ หรือที่เรียกว่า breach นะครับคำอธิบายคือเอ่อ area นี้นะครับจะ contain นะครับ ช่องว่างทะลุนะครับช่องว่างจากนะครับโลกต่างโลกนะครับเพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยมันก็คือการที่เราเดินไปเหยียบมือประตูมิตินะครับประตูมิติเปิดออกแล้วก็จะมี เอเลี่ยนนะครับวิ่งออกมาไล่ฆ่าเรา ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ง่ายนะครับเหมาะกับบิวบางประเภทเท่านั้นนะครับทีนี้นะครับเราจะฟาร์ม หน้าตามันจะเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยเห็น เราเข้าไปดูใน map ที่เป็น map level แปดสิบเอ็ดนะครับซึ่งไม่ใช่ map ที่สูงที่สุดนะก็เรามาลองดูกันแล้วกันนะครับเขาฟาร์มเอาอะไรกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอ่อ แน่นอนว่าจำนวนมือ breach ที่มีได้อยู่ใน map เนี่ยนะครับมันมีได้มากกว่า หนึ่ง แต่ปกติแล้วเนี่ย สำหรับคนทั่วๆไปมันจะมีอยู่หนึ่ง นะก็ ต่างกันนะครับตาม skill tree ที่มีเดี๋ยวพูดเรื่อง skill tree แล้วแต่ละ node ทำอะไรยังไงได้บ้าง อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ วิธีการฟาร์ม Breach ครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ AOE มีผลมากๆนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่และ AOE มีผลมากๆ มันไม่ได้เหมาะกับทุก build นะครับเพราะฉะนั้นจะฟาร์มคอนเทนต์นี้นะ build คุณต้องเหมาะสมพอสมควร ถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้ build ที่เหมาะกับการฟาร์มนะครับก็จะเป็น build ที่ นั่นแหละนะ coverage area เยอะๆนะครับ AOE กว้างๆ และแน่นอนต้องมีความถึกหรือความเร็วในการเคลื่อนที่เพื่อเอาตัวรอดพอสมควร กัน stun นะครับเป็น mod ที่ดีมากนะครับ ถ้าคุณอยากจะฟาร์มแบบจริงจังนะครับ ทีนี้ Breach ปัจจุบันเป็นที่นิยมมากๆในเกม เหตุผลเป็นเพราะว่าพอประตูมิติของ Breach เปิดออกมานะครับ มันจะมี monster ออกมาเยอะ แล้ว monster ที่ออกมามีจำนวน rare ค่อนข้างเยอะ ซึ่งพอเทียบจาก เกม PoE สอง ในปัจจุบัน ซึ่งจำนวน monster rare ใน map ปกติเนี่ยมีไม่เยอะนะครับทำให้เขานิยมฟาร์ม Breach กันนะครับ ในกรณีที่นะครับ ตัวผู้เล่นเองเนี่ยมีค่า ไอ ไอ อาร์ หรือที่เขาเรียกกันว่า rarity หรือที่เขาเรียกกันว่า magic find นะครับ หรือที่เรียกกันว่าโชคดีก็แล้วแต่นะครับนะสายฟาร์มที่เขาเรียกกันนะเขาจะชอบฟาร์ม Breach มากๆนะครับแต่ทีนี้มาลองดูวิธีการฟาร์ม Breach สำหรับ Build Spark แล้วกันนะครับสำหรับ Build อื่นผมอาจจะพูดไม่ได้มากนะครับ Breach เนี่ยมันจะเริ่มออกจากจุดศูนย์กลางของมือเป็นวงกลมนะครับ ออกไปในทุกทิศทาง หลายๆ คนชอบวิ่งไปที่ขอบ หลายๆ คนชอบยืนอยู่ตรงกลางนะแต่ผมจะบอกว่าผมชอบทำยังไง แล้วมาดู drop กันนะครับว่าแตกต่างจากมอนใน map ไหม ก็จะเห็นว่ามอนใน map ก็ drop ของทั่วไปประปรายเนาะ เป็น currency บ้าง เป็น เครื่องแต่งกายบ้าง ไม่ได้ดูพิเศษอะไรมากมายนะครับสำหรับตัวละครของผมตอนนี้เนี่ยมี increase item rarity อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆต่อ monster rare เพราะฉะนั้นนะครับ ทำไมเขาถึงต้องทำร้อยกันนะครับ แล้วทำไมต้องเป็น Breach ทำไมคอนเทนต์ Breach ถึงเป็นคอนเทนต์ที่คนนิยมนะ เรามาลองดูกันนะครับ โอเค เราเจอมือ Breach แล้วนะครับ map นี้ไม่ได้แย่นะครับ เราเลือกทางที่ map มันเปิดมากกว่านะครับ จังหวะแรกนะครับ มอนจะกระจุกตัวเยอะนะครับจะเป็นจังหวะที่คนพลาดใน Breach นะครับ ก็คือจังหวะที่ map เพิ่งเปิดนะครับ การวิ่งย้อนทางนะครับ เป็นการการันตีว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มอนยังไม่ตาย เพราะฉะนั้นแทนที่จะวิ่งไปที่ขอบฝั่งเดียวนะครับ เราสามารถสลับขอบไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตัวละครเรามีความเร็วในการวิ่ง เหยียบมือ Breach ใน map นะครับ ถ้า map tier สูงพอคุณจะการันตีว่าจะได้ Breach Splinter หลายๆคนกังวลกับการเก็บของนะครับ ถ้าเราตั้งใจฟาร์มจริงๆเนี่ย อาจจะต้องเว้นระยะไว้มาเก็บทีหลังนะครับ ทางแคบๆไม่เหมาะกับ Breach นะ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ควรวิ่งแบบนี้เนาะ จะเห็นได้ว่านะครับ เสียงตึ้งตึ้งตึ้งของไอเทมระดับสูง drop ค่อนข้างบ่อย นั่นเป็นเพราะว่า monster rare ใน Breach มันเยอะมากเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้วิ่งขอบไปด้านใดด้านหนึ่งเนาะ ผมพยายามวิ่งให้มัน cover area ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า monster เนี่ยมันเกิดทุกทิศทางยิ่งไกลออกจากจุดเริ่มต้นมากเท่าไหร่นะครับ monster ความหนาแน่นยิ่งน้อยลง เพราะฉะนั้นของทั้งหมดเนี่ยที่ drop นะครับ มันจะเก็บได้หลังจากที่จบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของที่ drop ได้นะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเราหากำไรจาก Breach ได้จากไหน หลักๆนะครับ คนที่มี rarity เยอะๆเนี่ยเขาไม่ได้สนใจไม่ว่าจะเป็น Breach Splinter นะครับ หรือแม้กระทั่งพวก Catalyst เลยด้วยซ้ำเพราะว่าราคามันไม่ได้ถูก เออราคามันไม่ได้แพง มันใช้จำนวนเยอะนะครับ ในราคาที่ไม่สูงมาก จริงๆ แล้วเขาสนใจ currency นะครับ หรือของดีๆ ที่ drop จากมอน rare เยอะๆ ที่มีนั่นแหละ รอบนี้ map นี้มี map Breach แค่เอ่อมีมือ Breach แค่ หนึ่ง อัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เห็นอะไรมากนะครับ แต่เรามาลองนับเงินกันคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าเราได้มาเท่าไหร่จากมือมือเดียวที่เราเปิดออกไปนะครับ แน่นอนบางคนที่นะไม่ได้กังวลมากนะครับ อาจจะวิ่งไปเก็บของไปก็เป็นทางเลือกที่สามารถทำได้นะครับโดยเฉพาะ skill ที่ไม่ต้องโฟกัสหันหน้าหันทางไปทางศัตรูตลอดเพื่อทำ damage อย่าง Spark จริงๆทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับเราอาจจะเลือกผิดพลาดนะเลือกไปฝั่งที่ทางเปิดน้อยกว่านะครับ แต่นั่นแหละเดี๋ยวประสบการณ์จะเป็นตัวสอนคุณเองว่าสุดท้ายแล้วนะครับ เราควรจะเดิน map อย่างไรเวลามี Breach นะบาง map ก็ไม่เหมาะเลยนะครับ เป็น map ทางแคบๆนะ Breach ก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีขนาดนั้นนะครับ เรามาดูของที่เราได้มาจาก Breach กันในหนึ่งรอบนะครับ แน่นอนเราก็ได้ตัวเปิดมา สิบสี่ ถือว่าน้อยมากนะครับ ปกติได้ ยี่สิบสามสิบ นะครับ เราก็เอาเศษไปรวมกัน พอรวมครบ สามร้อย เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์พิเศษของ Breach ให้ดูหนึ่งอย่าง ที่เหลือเป็น Catalyst นะครับ เราได้ Fresh มา สิบ อัน เราไปดู Fresh Catalyst สิบ อัน อาจจะขายได้สัก x หนึ่งนะครับ หลายคนก็บอกว่ามันก็ไม่เยอะนะครับ และนั่นแหละนะครับ ว่าทำไมคนถึงมองว่า Breach มันไม่ได้ดี ถ้าไม่ได้ลองฟาร์มจริงๆเนาะเห็นไหมยี่สิบแปด อันแค่ x เดียว มันจะคุ้มได้ยังไง แน่นอนมันมี Catalyst อันที่แพงกว่านี้ แต่สาระหลักๆครับ มันมาจาก currency ที่ drop จากมอน rare เยอะๆ นั่นแหละนะครับ map เดียวเราอาจจะไม่เห็นผล แต่หลายๆ map นะครับ บอกได้เลยว่ายิ่งมีตัว Rarity นะครับยิ่งสูงยิ่งเห็นผลความแตกต่างจากจำนวนมอน Breach ที่สูง ทีนี้หนึ่งอย่างที่ทำให้มันแตกต่างกันสำหรับคนที่ลง Breach ก็คือ level ของ Atlas Breach นั่นเองนะครับกด Ctrl U ครับ เปิดเข้ามาดู skill นี้ครับผม Atlas Breach นะครับคือการทำให้คอนเทนต์ Breach ในเกม รวมไปถึง Boss Breach ที่เรากำลังจะไปสู้เก่งขึ้นนะครับแต่ละ node ทำได้แตกต่างออกไปครับมาดูคร่าวๆนะครับว่า node ทั้งหมดเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ node นี้นะครับจะทำให้มือพิเศษที่งอกขึ้นมาเวลาเราเปิด Breach นะครับ มีโอกาสโดนป้องกันด้วย Pack Magic Monster นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่า monster มันจะหนาแน่นขึ้น มากไปกว่านั้น Breach ใน map นะครับ จะ drop นะครับเอ่อ Breach มือเนี่ยนะครับตัว Breach Hand ออกมามากขึ้นทำให้เราวิ่งเหยียบโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องฆ่ามอนนะครับวิ่งเหยียบมือไปเรื่อยๆ drop Breach Splinter ออกมาเยอะขึ้น node ที่สองนะครับเป็น node ต่อเนื่องกันนะครับไอ้มือที่เราเหยียบจะได้ Splinter เพิ่มขึ้นเท่าตัว และมากไปกว่านั้นเราจะติดสถานะ Waking Nightmare นะครับซึ่งทำให้เราอ่อนลงนะเราทำให้เรารับ damage มากขึ้น แล้วก็มองเห็นแคบลงต่อ stack นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงสูงนะครับ node พวกนี้มักจะมีความยากของคอนเทนต์เพิ่มมาด้วยนะครับแลกกับการที่คอนเทนต์มันจุยซี่ขึ้นนะครับแล้วก็มาดู node ทางขวาครับ Breach Map เปิดปิดช้าลงก็เหมาะกับบิวบางประเภทนะครับอันต่อมานะครับ Breach Map เปิดปิดเร็วขึ้น และมอนหนาแน่นขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็อย่างที่บอกเหมาะกับบิวแต่ละประเภทนะครับ ใครชอบแบบไหนก็นะลองไปปรับใช้กับบิวดู ส่วนตัวถ้าเป็น Spark นะครับคิดว่าคงใช้ Interdimensional นะก็คือมอนหนาแน่นขึ้นและเปิดปิดเร็วขึ้นนะครับเพราะว่ามีมอนให้เราตีมากขึ้น เพราะ skill เรา cover ทั้ง area นะครับแต่อันที่ผมชอบอัพสำหรับการใช้ Rarity ในการฟาร์มคือ สี่ node ตรงกลางนะครับ node แรกบอกว่าใน map มีโอกาสที่จะมีมือ Breach เพิ่มขึ้นนะครับสูงสุดนะครับสิบห้า มือในหนึ่ง map นะครับแล้วผมเคยเจอ สิบห้า มือแล้วด้วย เพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสไม่เยอะที่จะเกิดขึ้นแต่ map ไหนเกิดก็นะอยู่ใน map นั้น ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับอันต่อมานะครับบอกว่า Catalyst drop จากมอน rare นะครับมีโอกาสจะ drop เต็มก้อนก็คือ drop สิบ อันเลยนะซึ่งเมื่อกี้เราก็ drop มา สิบ อันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอันที่แพงก็ได้เงินอยู่นะครับแต่มากไปกว่านั้น rare breach นะครับก็คือมอน rare ใน breach เนี่ยจะมี mod Soul Eater ซึ่งเป็น mod ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ เวลามีมอนตายข้างๆมอน Soul Eater เนี่ยมอน Soul Eater จะเก่งขึ้นนะครับถึกขึ้นตีแรงขึ้นตีเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรารับมือกับ Soul Eater ไม่ไหวก็ไม่จำเป็น ถามว่าผมอชอบมอนนี้เพราะอะไร เพราะว่ามันเพิ่ม mod rare ให้กับมอนนะและทุกจำนวน mod ที่เพิ่มนะครับเพิ่ม rarity ของ monster นั้นๆด้วยนะครับอันต่อมาครับ Frantic Invasion นะครับ Breach Splinter นะครับมีจำนวนมากขึ้นคูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับแต่เรารับ damage damage จากมอน Breach มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น downside ที่เราต้องรับนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ Breach มี monster หนาแน่นขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็หมายความว่าในพื้นที่จำนวนเท่ากันเดิมเคยมีมอนร้อยตัว ถ้าอัพ node นี้ก็จะมีมอน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวคำถามครับ คือเราจะ เอ่ออัพ node แบบนี้ได้ยังไง เราก็ต้องนะครับเก็บไอเศษ Breach เนี่ยนะครับ Breach Splinter เนี่ยให้ครบ สามร้อย อัน ซึ่งนะผมไปเก็บมาแล้วนะครับ ไปเก็บมาแล้วนะเก็บครบแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ Breach Stone นะครับเป็น Content Boss ของ Breach นะที่ที่เราจะไปเปิดเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องไปที่จุดเริ่มต้นของ Atlas ของเรานะครับ ก็คือพีระมิดซิกุรัตเรฟูจีนะครับ ข้างๆจะมีคำว่า Realm Gate เราสามารถใส่ Breach Stone เข้าไปได้ เราจะสู้กับ Breach ในมิติของมันแทนที่จะปล่อยให้มันมาบุกมิติเรา สิ่งที่พิเศษไปมากกว่านั้นก็คือบอส Breach นะครับมีทั้งหมด ห้า tier นะครับเริ่มตั้งแต่ tier ศูนย์ก็คือรู้ยังไงว่าบอส Breach เรา tier อะไร tier หนึ่งนั่นแหละนะครับถ้าแต้มของคุณมีศูนย์เต็มแปดนั่นคือ tier หนึ่งนะครับถ้าแต้มของคุณมีสองเต็มแปดปกติแล้วจะเป็น tier สอง สี่เต็มแปดเป็น tier สาม หกเต็มแปดเป็น tier สี่และถ้าแปดเต็มแปดเป็น tier ห้าซึ่งพิเศษตรงที่ tier ห้ามันจะ drop ของ ที่ tier อื่นๆไม่ drop นะครับเรามาลองดูว่า Content Breach นะครับเวลาเราเปิดเนี่ยนะขออภัยนะครับมันอ๋อผมเจอร้านค้านะครับมันเป็นอย่างไร นี่ก็จะเป็น content Breach ที่เราบุกมาในมิติของมันนะครับเพราะฉะนั้น ความพิเศษในคอนเทนต์นี้ก็คือของจะไม่ drop เลยไม่ต้องพะวงเรื่องการเก็บของฆ่ามอน Breach ไปเรื่อยๆยิ่งฆ่ามอนเยอะเวลาจะต่อจะเพิ่มให้เราถ้าเวลาหมดเราจะ fail ทันทีนะครับเราจะได้ของเราจะไม่ตายแต่จะ fail ทันทีถ้าเราเล่นไปจนถึงสุดทางได้เราจะได้สู้กับบอส เพราะฉะนั้นครับพอคุณเก็บเศษ Breach มาจนครบสามร้อยนะครับคุณก็จะได้ลงคอนเทนต์นี้หนึ่งครั้งแล้วมาดูผลตอบแทนในการลงนะแค่ก่อนจะสู้กับห้องบอสเนี่ยคุณจะได้ catalyst จำนวนมหาศาลนะครับนั่นก็เป็นผลตอบรับจากการฟาร์มที่ดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้เลยว่า เวลาลงนะครับต่อให้บอสไม่ drop อะไรเลยไอ้ catalyst ที่ได้มาเนี่ยมันก็มีค่านะครับคุ้มค่าพอด้วยซ้ำที่จะลงฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ นะมอนก็จะ spawn ออกมาตลอดนะครับจะเห็นว่าเลขเวลาก็จะลดลดเพิ่มเพิ่มลดลงเท่าเดิมนะครับขึ้นอยู่กับจำนวน monster ที่เราฆ่าได้ระดับที่สูงขึ้นนะครับ monster ก็จะเก่งขึ้นแล้วเวลาเราก็จะเหลือน้อยลงแต่ไม่ต้องกังวล ถ้าคุณสามารถ spawn kill มอนได้แบบที่ผมกำลังทำอยู่หรือช้ากว่านี้นิดหน่อยนะครับ ปันเรื่องเวลาไม่ใช่ปัญหา build ที่ไม่เหมาะกับคอนเทนต์นี้นะครับก็จะเป็น build ที่เคลื่อนที่ช้ามากๆหรือเคลียร์ช้านะโฟกัส damage ไม่ได้เช่น minion เป็นต้นนะครับก็จะ struggle กับ Breach tier สูงๆไม่ได้แปลว่า minion ทุกตัวไม่มีใครผ่านได้เนาะแต่ยากกว่า build ทั่วไปแค่นั้นเองนะครับ อย่างที่บอกเกมนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ทุก build ที่ถนัดทุกคอนเทนต์นะครับแต่ละ build มีความถนัดแตกต่างกันนะ ยกเว้น Archmage นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับหลายๆ คนมีการรับจ้าง carry หรือจ้าง carry เพื่อให้มาเคลียร์คอนเทนต์ Breach เพื่ออะไร เพื่อเขาที่ต้องการเอาแต้ม Breach ใน Atlas ที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ Control U นะ ไปอัปเกรดคอนเทนต์ Breach ใน map ของตัวเองให้มัน juicy ขึ้น ให้มัน drop ของมากขึ้น ให้มันเก่งขึ้นนะครับ แต่เขาอาจจะไม่ถนัดการสู้บอส หรืออาจจะเคลียร์ wave เองไม่ได้นะครับ และนี่คือของที่ drop ใน tier ห้านะครับ Catalyst จำนวนมหาศาล แน่นอนอีกหนึ่งแหล่งทำเงินก็คือ Breach Ring นะครับ สามารถเอาไป craft ต่อได้ Uncut Skill Gem นะครับ ด้วยความที่ map ไปเลเวล แปดสิบสอง ก็สามารถ drop เลเวล ยี่สิบ ได้ แต่ต้องใช้ดวงนิดนึงนะครับ มาถึงบอสนะครับ อันนี้เรากำลังจะเจอกับบอส tier ห้า เพราะฉะนั้น pool skill มันจะเยอะกว่าบอส tier อื่นๆนะครับเป็นหนึ่งในบอสที่ยากมากในเกมนะครับ ถ้าตัวละครบางนะครับ xesht we that are one แน่นอนว่า xesht ก็เป็นหนึ่งในบอสที่คนนิยมฟาร์ม เพราะว่ามีของ drop ที่เรียกได้ว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ก็คือถุงมือนะครับ ซึ่งรอบนี้ผมไม่ได้ แต่แน่นอนการฆ่าบอสพวกนี้นะครับ เราการันตีว่าเราจะได้ unique หนึ่งชิ้น ถึงแม้ว่าจะเป็น unique ที่มีราคาหรือไม่มีราคาก็ตาม สุดท้ายแล้วนะครับ ที่คุณจะได้ทุกครั้งที่ชนะบอสใน tier ที่สูงขึ้น คือแต้มที่เอามาอัพ breach นะครับ และนะครับสุดท้ายเราจะกลับไปที่บ้านครับ ไปดูว่าแล้วไอ้ catalyst พวกนี้นอกจากขายคุณเอาไปทำอะไรได้นะครับ หลายคนสงสัยมากๆนะครับว่า catalyst มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ หรือแหวน breach ที่ผมเก็บมาเนี่ยมันเขียนข้างบนว่า maximum quality ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันหมายถึงอะไรนะครับ เรามาลองดูตัวอย่างครับผม maximum quality ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมอาจจะทำแหวนวงนี้นะครับให้เป็นระดับ rare ก่อนนะครับนะตอนนี้ผมมี mod evasion mod intelligence mod life regeneration นะครับอาจจะใช้ currency โยนเข้าไปทิ้งนิดนึงนะครับมี rarity แล้วก็มี increase physical นะครับเราสามารถนะครับดูได้ว่า mod พวกนี้มาจากกลุ่มไหนนะครับเช่นบังเอิญผมเห็น mod ที่เขียนว่า physical มีอยู่สอง mod นะครับก็คือมี mod ที่เขียนว่า add จุดจุด phys นะครับกับ leech ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ phys ซึ่ง mod กลุ่มนี้เนี่ยนะ mod เหล่านี้เขาเรียกว่า mod tag physical นะครับสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือสามารถเอา catalyst ที่เกี่ยวกับ physical นะครับมีไหมอ่านี่นะอูเนโทนะครับกดคลิกเข้าไปใส่นะครับโดยที่แต่ละครั้งที่ใส่ก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์บ้าง สองเปอร์เซ็นต์บ้าง แหวนนี้บอกว่าสูงสุดได้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอาจจะใส่ไปแค่ ยี่สิบ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการใส่ไป ยี่สิบ คืออะไร mod ที่มี tag physical ทั้งหมดนะครับจะเอาไปคูณกับเลข หนึ่ง ตามด้วยเปอร์เซ็นต์ของ quality เช่น ตอนนี้ ยี่สิบ ก็คือ หนึ่งจุดสอง นะครับหมายความว่าตอนนี้เนี่ย physical ของเราเนี่ย add แล้วก็ leech มันคูณ หนึ่งจุดสองศูนย์ อยู่ โดยที่ปัดเศษลงทั้งหมดนะครับ มันเขียนว่าสูงสุดได้ ห้าสิบ เราก็เลือกได้เลยครับว่าเราอยากได้ quality ด้านไหนนะครับ ตามแต่ catalyst ที่เรามี นั่นคือวิธีการฟาร์ม ฟาร์มทำไม อัพเลเวลยังไง บอสของคอนเทนต์นั้น และนะครับ ของที่ drop จากคอนเทนต์นั้นเอาไปใช้อะไรได้นะครับ วันนี้นะเป็น Breach ในวันต่อๆไปเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อื่นมาให้ดู วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ